น้าหมู-พงษ์เทพ จัดเต็มร้องโชว์ ห้า เพลงรวดในงานแถลงข่าว สี่สิบ ปีกวีศรีชาวไร่ เผยสุขภาพแข็งแรงดีมาก อยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วย้ำวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้พบกันแน่นอนที่เขาใหญ่ ด้านผู้จัดเซอร์ไพรส์ยกเค้กเบิร์ธเดย์ล่วงหน้ากลางเวที น้าหมู-พงษ์เทพ จัดเต็มร้องโชว์ ห้า เพลงรวดในงานแถลงข่าว สี่สิบ ปีกวีศรีชาวไร่เผยสุขภาพแข็งแรงดีมาก อยากร้องเพลงให้ทุกคนฟังแล้วย้ำ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้พบกันแน่นอนที่เขาใหญ่ด้านผู้จัดเซอร์ไพรส์ยกเค้กเบิร์ธเดย์ล่วงหน้ากลางเวทีการเปิดโชว์อุ่นเครื่องครั้งนี้ น้าหมู-พงษ์เทพยังพูดเก่ง เล่าสนุกมุกเยอะและร้องเพลงได้เต็มที่เหมือนเดิม สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิตในตำนานจริงๆ โดยน้าหมูเปิดเผยถึงที่มาของคอนเสิร์ตครั้งนี้ว่า จริงๆยังไม่อยากจัดเพราะเราก็อายุเยอะแล้ว แต่เมื่อมีคนหนุ่มรุ่นใหม่มาบอกว่าอยากจัดให้ ผมก็คิดว่ายังไหวอยู่ ถ้าไม่จัดตอนนี้ปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหม ไหนๆก็จะจัดแล้ว เลยคิดว่าน่าจะมีลูกหลานมาร่วมด้วยเลยขนนักร้องนักดนตรีมาประมาณ แปดถึงเก้า วงรวมทั้งด็อกเตอร์ทัศนานาควัชระ อดีตหัวหน้าวง บี เอส โอ นักไวโอลินมือหนึ่งร่วมกับวงโปรมูสิกาที่จะมาช่วย arrange หลายๆ เพลงให้ใหม่ด้วยเพื่อให้คอนเสิร์ตครั้งนี้พิเศษมากยิ่งขึ้นสำหรับศิลปินที่มาร่วมบนเวทีได้แก่วงโปรมูสิกา จันทึกคันทรี ประทีปขจัดพาน กำปั่นบ้านแท่น เพลงโคราช นิราชบลู ไววิทละไมและเฟรมทุ่งกว้าง คอนเสิร์ตจะเริ่มตั้งแต่บ่ายสามไปจบที่ตีเท่าไหร่ไม่รู้ผมจะร้องสักสอง part สลับกับวงที่มา ผมร้องไม่มากหรอกกะว่าจะร้องสักสามสิบเพลงพอถ้ามากันได้เชิญนะครับ เดี๋ยวนี้เขาใหญ่ไปมาง่ายมาก ร้านข้าวต้มก็เยอะน้าหมูกล่าวเชิญชวนอย่างอารมณ์ดีทั้งนี้ ระหว่างการพูดคุยบนเวทีผู้จัดคอนเสิร์ตพงษ์พัฒน์เพ็ญโชติรสกรรมการผู้จัดการพาซานกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นจำกัดพร้อมทีมงานจากบริษัทปาซานทำเซอร์ไพรส์นำร้องเพลง Happy Birthday และมอบเค้กวันเกิดให้น้าหมูเป่ากลางเวที เรียกรอยยิ้มจากผู้ที่มาร่วมงานแถลงข่าวทั่วหน้าสำหรับคอเพลงเพื่อชีวิตและคนรักน้าหมูไม่ควรพลาดกับคอนเสิร์ตครั้งสำคัญที่น้าหมู-พงษ์เทพจะขนทุกบทเพลงมาร้องในบรรยากาศสุดชิล โดยคอนเสิร์ตจะมีขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาเป็นต้นไปณลานกิจกรรมเขาใหญ่มาราธอนถนนธนรัตน์กิโลเมตร ยี่สิบเอ็ด at เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช กู ดอท จี แอล สแลช แมป สแลช คิมฮาร์ด เอ็กโอ อี เจ็ด จี เค เอ็น อาร์ เอ็ม เก้า สแลช